ไหน ก็เป็นสีเดิมอ่ะ
เนี่ย
เออไม่เห็นอ่ะเป็นสีเดิมธรรมดา
มันต้องเป็นคนมีด้วยกันไอ้กี้อย่าเพิ่งยิงกูนะ กี้อยู่ไหน
ไอ้กี้เห็นปะ
กี้อย่ายิงกูอย่ายิง มึงเห็นมีดกูป่ะ
เห็นปะ
เห็นมีดกูป่ะ
เล่นกับหมู
ผมบอกว่าอย่ายิง
จริงดิ ตกลงเอาเลยใช่ไหมเนี่ยจะได้จัด
แน่กี้มึงมาดูของกูดิสไนเดิมอะ บอกให้ดูสไนไอ้ห่า
โอ้ยเมาส์ค้าง
ล้วงไปเล่บนหัวผมเสียละ
สีม่วง <laughs> สีแดง ผมไม่เห็นนะฟุก
เนี่ยดูดิเป็นรูปอะไร
เป็นเออสีเดิม
เบเล่เบเล่หมายถึงว่า
เบเล่เหรอ
ดอก หมายถึงว่ามันใส่ของอะไรอยู่
เป็นรูปสามเพชรอะ
ของคิดอะดิ เดี๋ยวมึงได้หัวแตกแน่กี้ ทำกูเจ็บมาก คิดผมเป็นสีน้ำเงินเลยอะ
ออกมาเซ่ออกมาเซ่ บุกเลยนะออกไปเจอเลยเออเฮ้ยเริ่มขึ้นแล้ว ในผมเอ้ยกี้เพิ่งยิงนะในเดี๋ยวขอดูคลิปกันดิ ไม่เป็นนะคลิปเดิม
เดี๋ยวผมกดวิดีโอให้ชวงดูเลย ตอนเล่นกันอยู่
โอ้ ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
เฮ้ยใกล้ๆแล้ว
อื้อหือนิดเดียวมัน จะเอพอดีแล้วสับไม่ทัน เจอปอกเด้งแล้วปอกเด้งแล้ว ปอกเด้งสองดอกแล้ว
ชวงเห็นปืนไอ้กี้เป็นเสียอะไร
สี่ธรรมดา โอ้ดีนะที่ฟุกยิงงั้นมายิงผมแน่ๆเลย
ยิงแบบเข้าหัวเต็มๆอ่ะกกหูอ่ะ
โอ้ยโยนแดง
ง่าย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 
เมาไร้สายเล่นไม่ถนัดเลย
มองไร้สายดีสะดวก
แต่กูตกใจหมดเลยนะ <laughs> ได้ยินป่ะไม่ได้ยินแค่ กี้ไอ้กี้ได้โหลดได้โหลดแล้ววะ ขึ้นบ้างวะ
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน